ที่น่าสนใจก็คือ แม่งมีคนให้บวกด้วยว่ะ เอาละครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะกลับเข้าสู่รายการกำลังนาพันธ์นะครับ และใน part นี้นะฮะ เซิร์ฟเวอร์เรามีคนไม่เยอะนะครับ เพราะผมเข้ามาเร็วนะฮะ แต่ที่น่าสนใจก็คือ แม่งมีคนให้บวกด้วยว่ะ มาไหมล่ะ สักหน่อยไหมสักหน่อยไหมไอ้นาย สักหน่อยไหม โอ้ยเฮียแล้วไง สักหน่อยสักหน่อยแป๊บนึงถอยกัน มาดิ ฮึบสักหน่อยสักหน่อยอุ้ยเกือบร่วงฮึบสักหน่อยไหมล่ะฮะโอ้ยเฮียแล้วไงนี่กันลบกันลบกันลบกัน ตบไม่โดนว่ะต้องบิดต้องบิดต้องบิดนิดนึงฮึบกาดบิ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 ดอีกทางอีกทางฮึบกาดนั่นแหละสวยถ้าตานี้กูชนะได้มันจะเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยที่ดีมากเฮ้ยตัวอื่นไม่ช่วยกูเลย โคตร แป๊บหนึ่งไปแก้แค้น แม่งเกิดเป็นตัวเดิมไม่ได้แล้วเหมือนจะมียักษ์สองตัวไม่ก็มียักษ์ตัวเดียวนี่แต่ว่าเหมือนจะเกิดเป็นตัวเดิมไม่ได้ครับกูมาแก้แค้นมึงตะกี้กูล่วงจริงตะกี้ผมว่าผมน่าจะชนะนะถ้าผมไม่ล่วง อะไรล่ะ อะไรล่ะอะไรล่ะตะกี้มึงทำอะไรกูฮะตะกี้มึงทำอะไร ตะกี้อะไรพี่ตะกี้ทำอะไร ตะกี้ทำอะไรพี่ฮะ <laughs> ถ้ากูล้มมันได้นะกูจะหล่อมาก Come on come on เพราะตัวนี้มันไม่เหมือนทีเล็กอย่างหนึ่งเว้ย มันตวัดตูดไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่มันจะกระทืบผมได้นั้นเป็นอะไรที่แบบยากมากสำหรับมันครับเพราะงั้นแล้ว goodbye you fuck มาดิ มาสิจ๊ะเอาดิจะเอาไงพวกจะเอาไงพวกอะจะเอาไงจะเอาไงมา ตัวใหญ่กูบังคับไม่ค่อยเก่งเว้ยงั้นต้องเจอตัวเล็กแล้วกันนี่ตัวนี้พี่โอ้โห assist kill กระโดดฟันชุบเชิบชุบเชิบวันนี้ชุบเชิบชุบเชิบกัดงับงับกัดกัดงับงับฮึบโดดฟันเรียบร้อยครับไปมานี่ สวยงามอะไรล่ะอะไรอุ้ยเชี่ยอุ้ยเกือบโดนละมันกัดผมโดนละต้องระวังนิดนึงครับรอบหน้าผมไม่สามารถกดคลิกขวากับมันได้ครับมันไม่ใช่คนนะ โอเคจริงเกมนี้ตัวเล็กกดคลิกขวาตัวใหญ่น่าจะแบบ น่าจะไอ้นี่เนาะแล้วผมปล่อยมันไปไม่ได้นะผมจะไปฮิวก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าการที่ผมไปฮิวมันก็สามารถฮิวได้เหมือนกันผมว่ามันน่าจะเลือดน้อยแล้วแหละจริงๆสาระเลย ฮึบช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 ึบ ชึบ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย เซราโนดอนว่ะเซราโนดอนเซราโนดอนแม่งจะเอาเรื่องว่ะเฮ้ยหนีเหรอหนีเหรอไอ้นายไอ้แม่งมอบ <laughs> โดนพี่เป็นไงล่ะอะไรอะไรเทราโนดอนเทราโนดอนอะไรเหรออะไรเหรอฮะ อะไรเหรอโอ้ยโอ้ยเฮียเกือบล่วง ไอ้เทราโนดอนก็มอบเหรอโอ้โหมอบกันหมดครับบอกเลยครับระดับผมแล้ว ไอตัวใหญ่ยังกลัวบอกเลยงองอตอนแรกเป็นตัวใหญ่ผมบังคับไม่ค่อยดีว่ะเดี๋ยวขอฮิวก่อนนิดนึงครับ ไปหาที่ฮิวกันหาที่ฮิวที่ฮิวอยู่ไหนวะ โอ้ยพ่อมึงมาขโมยหนีหนีอะไรหนีอะไรฮึบหนีอะไรหนีอะไรไปไหนมึงไปไหนไปไหนฮะ ไปไหนโอ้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 คาโน you fuck โอ้คาโนแม่งเอาจริงว่ะ คาโนแม่งเอาเรื่องคาโนเอาเรื่องทีมนู้นมาเพิ่มอีกคนนึงครับคือคาโนฮะ เราอาจจะต้องเลือกตัวใหญ่มาครับอย่างเช่นทีเล็กเป็นต้นนะครับโอ้โหคาโนแม่งจะกระทืบกูให้ได้เลย อุ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้ตะกี้ล่วงเองครับขอโทษครับ <laughs> ไม่อะไรไม่อะไรเคต่อไปเอาตัวอะไรดีวะ เอาตัวที่แบบ ถ้าทีเล็กเลือกได้ก็จะเลือกพวกตัวใหญ่เลือกได้ไหมไม่ได้ครับทำไมตัวใหญ่เลือกไม่ได้ไม่เข้าใจไม่อะไรตอนแรกยังเลือกได้อยู่เลยงงงคาโนไม่น่า work ครับโอวีกับ damage ตัวไหนสูงกว่ากันระหว่างโอวีกับไอ้นี่ เดี๋ยวผมว่าผมเอาโอวีแรปเตอร์เดี๋ยวเพราะ mobility กับ damage แม่ง สูงเท่ากันแต่ mobility สูงกว่า mobility ก็คือการควบคุมครับ ส่วนเอ้ยไม่ mobility นี่ความถึกครับ ใช่ไหม durability ผมอ่านไม่ทันแต่ว่ารู้แค่ว่าตัวนี้โดดสูงกว่ามากเลยครับ อะไรหรอ <laughs> อะไรหรอคาโนคาโนยินนิ่งคาโน AFK อุ้ยคาโนกัดผมโดนได้ไงวะ เว้ยใจเย็นคาโน คาโนกัดผมโดนว่ะออกก่อนออกก่อน ชี้ตัวใหญ่มึงอะไรล่ะ คาโนไม่น่าตามผมมามั้งตามมาไหม ไม่ตามครับกูไปเล่นกับตัวใหญ่แบบ อะไรล่ะไอ้นายไอ้นาย ไอ้นายฮัลโหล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  ฮะยังไงเฮียคาโนมาปะ เหมือนเห็นคาโนพุ่งมาหาเรา ออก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 ก่อนไม่คุ้มไม่คุ้ม โอเคโอเคออกออกออก กัดกูโดนได้อย่างไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาแก้แค้นทำไมผมเลือกพวกตัวใหญ่ไม่ได้วะตัวใหญ่ทั้งเซิร์ฟก็มีอยู่ตัวเดียวนะ ใช่ไหมมีตัวเดียวครับตัวใหญ่ทั้งเซิร์ฟ ยังเลือกไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเอาตอนแรกก็จะเอาดินโลนะลองเอาดินโลมาเดี๋ยวดินโล squad นี่เป็นอะไรที่แบบโกงมากครับถ้ารวมกันเยอะๆดินโลมันโดดไม่สูงเรื่องของ mobility กับ durability นี่ต่ำมากครับแต่ว่าถ้าเรื่องของความโหดจัดนี่แบบไม่มีใครเกินแม่ง โอ้ยหลบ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 พ่อมึงมา พ่อมึงมาใช่ไหมคาโน อุ้ยโดดโอ้โหคาโนมันขึ้นไม่ได้ครับคาโนขึ้นไม่ได้ รอเลยหนีแล้วเว้ยกูไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้วกูบอกเลยฮึบโดนลบ ชึบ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 ไม่ได้แดกกูหรอกเขาบอก ไม่ได้แดกกูแน่นอนเอ้ย โคตรอนาถเป็นดินโลแม่งสู้เขาไม่ได้เลยดินโลมันต้องอยู่กันเยอะๆเว้ยแล้วก็พ่นพิษใส่ ทีเดียวนี่โอ้โหเรียบร้อยครับบอกเลยแต่ว่าถ้าในสถานการณ์นี้ผมก็ต้องเฮ้ยเลือกได้แล้วโอเคมาทีเล็กพังอาจ come on come on ทีเล็กพังอาจ ทีเล็กผมว่าปะทะกับ ไอ้สไปโนนี่ ถ้าเกมเนี้ยผมว่าเกมเนี้ยทีเล็กน่าจะ win นะเพราะว่าหนึ่งเลยคือ ทีเล็กมันโอ้แม่งโดนลุมอ่ะแม่งไม่แฟร์ความแฟร์อยู่ที่ใด ความแฟร์อยู่ที่ใด ความแฟร์อยู่ที่ใดพวกมึงเอาคำว่าแฟร์ไว้ที่ไหนเพราะว่ามันอะควบคุมยากเว้ย อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นโอ้แม่งไม่แฟร์เลยโดนลุมครับผมโดนลุมไม่แฟร์ไม่แฟร์ โอ้ไม่แฟร์ไม่แฟร์หนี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  หนีหนี หนีพ้นไหมวะ ไม่รู้พ้นป่ะหนีก่อนหนีก่อนผมต้องไปฮิวเลือดครับ ตามว่ะตามเหรอตามกูตูดฟาดแม่งเลยตูดฟาดเอาตูดฟาดทันไหมโอ้โหกูลอย มันลุมอ่ะถ้ามันไม่ลุมผมว่าผมชนะนะอ่ะไอ ผมชอบครับเวลาในคอมเมนต์เด็กๆชอบเถียงกันว่าพี่ตัวนี้โหดกว่าตัวนั้นโหดกว่าจริงๆเราไม่รู้หรอกครับว่าตัวไหนโหดกว่าตัวไหนไม่โหดกว่าเพราะว่า มันก็เป็นแค่เกมอะครับแล้ว หลายๆคนไม่รู้นะครับว่า ไอ้สไปโนซอร์กับ ทีเร็กเนี่ยไม่ได้เกิดในยุคเดียวกันครับมันอยู่ห่างกันหลายโคตรอยู่ครับก็คือ การต่อสู้ระหว่าง 2,000 นี้ไม่มีทางจะเกิดขึ้นได้ครับยกเว้นในหนังเรื่อง Jurassic Park นะครับเรื่องนั้นนี่ทำให้การต่อสู้ที่หลายๆคนอยากจะเห็นเป็นไปได้ฮะแต่ว่าถ้าเอาเข้าจริงๆแล้วแน่นอนครับว่าสไปโนใหญ่กว่าฮะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนสู้กันใครจะชนะเหมือนกับช้างปะทะกับเสือครับไม่ดิไม่ช้างปะทะกับเสืออันนั้นก็ต่างกันเกินไปเหมือนกับฮิปโปปะทะกับแรดนะครับแน่นอนว่าแรดตัวใหญ่กว่าแต่เราก็ไม่รู้ว่าใครจะชนะใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นแล้วก็นั่นแหละฮะถึงแม้ว่าฮิปโปจะตัวใหญ่กว่าแต่ว่า mobility กับ durability ของ T-Rex เอ้ยไม่ใช่ฮิปโปถึงแม้ว่า ไอ เขาเรียกอะไรวะถึงแม้ว่าสไปโนซอร์มันจะตัวใหญ่กว่าแน่นอนครับแต่ว่า mobility เรื่องความถึกแล้วก็ความแบบความคล่องแคล่วน่าจะยกให้กับ T-Rex มากกว่านะฮะเพราะว่าสไปโนซอร์มันเป็นยุคหลังจากปลาไม่นานครับนั่น กูทำอะไร <laughs> นั่นหมายความว่าเกราะมันเนี่ย จะยังเป็นเกล็ดอยู่บ้างนะครับแล้วก็ไม่สามารถยืนสองขาได้นานนั่นหมายความว่ามันไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้เขาเรียกอะไร คล่องแคล่วเท่ากับทีเล็กครับแต่ทีเล็กก็ เขาเรียกอะไรวะถูกจัดให้เป็นสัตว์กินซากนะในบางครั้งเพราะว่า พี่แกไม่มีลักษณะที่เหมือนกับนักล่าเท่าไหร่นะครับหน้าตาออกแนวนักกินซากมากกว่านะฮะไปไหนล่ะไปไหนล่ะไอ้น้องฮะไปไหนล่ะไอ้น้อง น้องไปไหนอย่าแหลกอย่าแหลกอย่าแหลกโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเป็น the fat I am the fat I am the fat I am the fat อะไร อะไรกินอะไรกินอะไรหยุดหยุดกินโอ้โหเฮ้ย I am the fat หยุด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  bug หยุด bug ทำไมอยู่ๆก็ bug เน็ตผมกากเหรอหรืออะไร โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร bug งี้แหละเท่ดี <laughs> แม่งวับไปวับมาโคตรหล่อเอ้ยคิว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 เอ้าอะไรวะ โอ้โหเลือกตัวใหญ่ได้ยังเนี่ยถ้าเลือกยังไม่ได้มันจะไปเลือกคาโนแม่งเลยเดี๋ยวต้องลองแต่ต้องลองมันต้องมีคนไปล่อไอ้คาโนตัวนั้นมาคาโนกับตัวใหญ่มันอยู่ตัวติดกันตลอดเลยเว้ยแล้วพอมันอยู่ด้วยกันปุ๊บปัญหาของคู่มันก็คือ คาโนมันกระทืบตัวเล็กๆตัวอื่นได้หมด แต่ว่าคาโนแพ้ตัวใหญ่แล้วแม่งอยู่ tag team กันก็แบบก็เป็นทีมแบบ ทีมอมตะ จะว่างั้น ก็ได้เนี่ยนะแต่คาโนมันออกมาวะคาโนมึงออกมาทำไมมึงออกมาก็เจอกูดิเอ้ยออกมาก็เจอกูดิเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยช่วยอยู่โอเคโอเคดิโลช่วยอยู่เนี่ยแล้วเนี่ยมันผมก็จะโดนตัวใหญ่ไอ้เล่นเว้ยถ้าเกิดว่าผม ออกก่อนออกก่อน ตัวใหญ่ตามผมมาไม่ได้ถ้าผมเข้าซอกตรงนี้ แล้วหักซ้ายเข้านี้ สวยแล้วก็เล่นไงเฮียนี่แทน เอาดิ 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 กูขอให้มึงตายขอให้มึงตาย เฮ้ยแม่งจะมองแล้วแม่งจะมองแล้ว แม่งจะมองแล้วแม่งจะมองแล้วมันหนีสวยโอเคโอเค โอเคมีไอเดียแล้วโอเคพอตัวนั้นตายปุ๊บเราก็สามารถที่จะให้ตัวเล็กเนี่ยทีนี้ตัวเล็กก็จะเริ่มฆ่าตัวใหญ่ได้เพราะว่าไม่มีคาโนคอยกันเว้ยโอเคผมจะเป็นสายเอาคาโนออกเดี๋ยวผมจะลากคาโนออกคาโนมึงมานี่มากูนี่ มึงมากูนี่ เฮ้ยทีมผมมีคนเล่นตัวใหญ่อะตัวใหญ่โอเคโอเคตัวใหญ่เดี๋ยวเราต้องไปบวกช่วยเพื่อนนิดนึงครับ มานี่มึงอะอะไรอะไรเพื่อนกูมึงอะอะไรออกก่อนออกก่อนเดี๋ยวผมโดนไอ้นี่กัด โอเคถ้าผมตายอีกรอบผมก็จะ เฮ้ยแป๊บนึงขอเลือด เลือดไม่ได้เลือดไม่ได้แม่งไม่ให้เฮ้ยแต่สวยอยู่สวยอยู่โอ้ยโอเคโอเคสวยอยู่โดน raptor เก็บแต่ไม่เป็นไรสวยอยู่เดี๋ยวผมต้องไปเรียกช่วยเพื่อนเห็นไหมทีมมันอะเล่นแบบ ทีมมันเล่นแบบอย่างนี้เว้ย คาโน stick ไว้กับตัวใหญ่แต่ว่าพอคาโนตายปุ๊บตัวใหญ่จะได้รับ damage แบบสูงมากๆเลยเว้ยเพราะว่าไม่มีคาโนคอยคุ้มตีนคาโนเหมือนคนเท้าช้างเว้ยคนเท้าช้างก็คือคนที่คอยคุมตีนช้าง ส่วน คนที่คอยคุมตีนคือช้างอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบ สิ่งมีชีวิตที่ไม่ว่าใครก็สู้ยากใช่ไหมล่ะแต่คือถ้าจุดอ่อนของมันก็คือตีนมันเว้ยเพราะไม่มีใครคอยคุ้มตีนมัน แต่ว่าก็เช่นเดียวกันแบบไอพวกช้างก็เปรียบเหมือนกับไอเปรียบเหมือนกับตัวไททันอะพวกตัวใหญ่ โอ้ยแม่งพ่อมึงมาว่ะ ขอออกมารี stamina นิดนึงแต่ว่า คนเท้าช้างก็คือคาโนที่แบบคอย เฮ้ยคาโนออกว่ะคาโนออกก็ต้องเจอพี่ โอ้ยพ่อมึงตามตูกูมา ผมชอบกด shift แล้วมันไม่วิ่งง่ายอ่ะ ออกก่อนออกก่อน เลี้ยวฟุบคาโนเลี้ยวยากเอ้ยไม่ใช่คาโนเลี้ยวยากสไปโนมันเลี้ยวยากอยู่น่าจะตามผมมาไม่ทันแล้วแหละ จังหวะนี้สบายๆ โอเค ออกก่อนออกก่อนมาเก็บคาโนตัวนี้ก่อน ไม่น่าเห็นผม มาดิ เอาดิ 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 โอเค ตัวใหญ่พ่อมึงอยู่นู่น พ่อมึงอยู่นู่น แล้วมึงแยกออกมา มึงจะทำอะไรได้ มึงแยกออกมา มึงจะทำอะไรได้ฮะ ฮะ มันสู้ผมไม่ได้ว่ะผมว่า แบบ strategy การต่อสู้มัน อ๋อ มันอ้อมไปหาตัวใหญ่ปะเหมือนจะครับ จะหักหลบตู จะหักหลบตูดกูเหรอเอาดิ เอาดิ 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 เอามา สักตั้งหนึ่งไหมสักตั้งหนึ่งเปล่าสักตั้งหนึ่งเปล่าสักตั้งหนึ่งมาดิ เอา damage กูไม่โดนว่ะ สักตั้งหนึ่งดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อมึงมา น่ะ raptor แม่งมาช่วยอ่ะ เอาไง เอาไง ออกก่อน ออกก่อน ผมสู้ raptor มันไม่ได้ raptor มันก็เหี้ยเหมือนกันครับ พอกันเลย ต้องออกมาหาพวกก่อน พวกกูอยู่ไหนหมดวะ ผมวิ่งไปตรงโซนนู้นไม่ได้ พวกผมแม่งเล่นเป็นตัวบินหมดเลยเหี้ย พวกมึงไม่คิดจะแบบอยู่กับพื้นบ้างเลยเหรอ โอ้โห มีกูเล่นเป็นตัวเดินอยู่คนเดียว ไม่อะไรไม่อะไร เพราะผมสู้ได้อยู่ คิดว่าสู้ได้นะ คิดว่า เพราะผม damage มันไปเยอะอยู่นะ ยกเว้นแต่ว่าแบบ raptor มันจะสร้าง damage สูงมากๆแค่นั้นเอง ทีมกูมีคนเล่นเป็นทีเล็กว่ะใช่ไหมเยี่ยมเพื่อนเพื่อนช่วยด้วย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  สวย อุ๊ฟเออนั่นแหละไอ้นายอย่างนั้นแหละเอ้า กูสามีเพื่อนเป็นทีเล็กอะมีเพื่อนเป็นทีเล็กทั้งทีแม่งยังไม่ work ไม่อะไร ผมชอบเล่นเซิร์ฟตอนคนน้อยๆเงี้ยมันมีการออกไอเดียการสู้เยอะเว้ยเกมมาโนวามั่งโอเคโอเคงานนี้เราจะไปเล่นเป็นคนกระทืบช้างอุ้ยเชี่ยอุ้ยนึกว่าทีเล็กเราแพ้ฮึบ เอาดิเอาดิโอเคทีมกูมีทีเล็กแล้วเว้ยทีนี้แหละครับเราจะช่วยทีเล็กครับ ตอนเราเล่นเป็นตัวใหญ่มันไม่มีคนช่วยไงแต่แบบงานนี้มันก็ต้องเล่นอย่างนี้แหละฮะ มาสู้หรอมันสู้ไม่ได้มันสู้ไม่ได้แน่ๆแน่นอนว่าเลือดมันเยอะกว่าทีเล็กเว้ยแต่ว่า ทีมเรามีผมไงใช่ปะ ทีมเราไม่ได้มีแค่ทีเล็กอย่างเดียวมีผมกับไอ้ตัวอื่นอยู่ด้วยหนีละหนีละ หนีละเอาดิ เอาดิไอ้นายเอาดิเอาดิ กัดตีนกัดตีนทีเล็กหายไปไหนวะทีเล็กแม่งไปฮิวงานนี้ก็เป็นผมละมอบมอบโอเคพวกมอบก็คือเลือดมันน้อยนะครับแล้วไม่ต้องการให้คนอื่นได้ kill นะครับตัวเองเสีย death ไม่เป็นไรแต่ไม่ต้องการให้คนอื่นได้ kill ซึ่งผมเกลียดคนเล่นแบบนี้มากๆเล่นแบบเห็นแก่ตัวฮะ โอเคมา เหมือนกับพวกเล่น PB บางอันแต่แบบอันนี้มันไม่นับ death เขาไงมันนับ kill ผมต้องคอยตามพี่ใหญ่ผม ไป โอเคโอเค เหตุที่เราตามพี่ใหญ่เพราะอะไรเพราะว่า เราต้อง คอยคุมตีนให้พี่ใหญ่เราครับแต่ skin มึงเท่จริงอ่ะเพื่อน skin มึงเท่มากโอ๊ย อะไรล่ะอะไรล่ะคาโนคาโนอะไรคาโนทำอะไรคาโนทำอะไรเออ คาโนมึงทำอะไรลูกพี่กูคาโนมึงมานี่ come on you fuck come on you fuck เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนี่มันต้องเล่นกันเป็นทีมอย่างงี้ครับตอนต้นเกมไม่ค่อยทีมเท่าไหร่เอาดิสไปโนเหรอสไปโนทำอะไรลูกพี่กูฮะคิดว่าสู้ได้ก็เอาโอ้ยลูกพี่กูยังเติมเลือดไม่เต็มเลยแม่งมาดิมาดิกูเดี๋ยวกูตบตีนให้ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ไปฮิวก่อนเลยลูกพี่ มากูจะลองควานตีนมันให้เอง โอเคลูกพี่ผมไปฮิวอยู่ครับมันตามไม่ทันแน่นอนแต่งานนี้นี่เราจะต้อง เขาเรียกอะไรบั่นทอนเลือดมันไปเรื่อยๆฮะ มันบั่นทอนเลือดได้เยอะอยู่นะ จริงเฮ้ยติดเหรอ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 เอาดิเอาดิโอเคโอเคทีเล็กหนีละไอ้ลูกพี่ผมหนีละมาอะไรจะฮิวจะฮิวเหรอจะฮิวเหรอฮะฮะยังไงยังไง ยังไงอ๋อลูกพี่ผมอ้อมไปตบตูดมันเว้ยมาลูกพี่ผมฉลาดครับโอ้โห ลูกพี่ผมชำนาญเกมฮะโอ้สวยงาม come on come on เกมพลิกแล้วเว้ยไอ้อ้วน เป็นไงล่ะสไปโนต้องตายในเร็วๆนี้แน่นอนครับจากว่าแบบผม damage มันมาเยอะมากๆแล้วก็มาโดน damage ทีเล็กอีกฮะ น่าจะแบบ ตายในเร็วๆนี้แหละ แต่มันก็น่าจะมอบอีกแหละมอบเห็นไหมมอบแน่ๆเลยพวกเคี้ยแบบเล่นเกมแบบ โอ้แย่ๆคนงี้เล่นงี้อย่ามาเล่นเลยวันนี้ ถ้ามึงมอบอีกกูเครียดมึงอะมาดิฮึบกระโดดฟันกระโดดตบฮึบชึบ เป็นจาพนมอะชึบชึบชึบอะชึบชึบชึบอะชึบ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  ฮึบชึบชึบชึบโดดตบหน้าตบหน้าหน้าสั่นครับหน้าสั่น หน้าสั่นขอฮิวก่อนขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน ไม่มีใครตามมาเนาะตายยังเห็นไหมมันมอบคุย เล่นงี้ไปเล่นที่บ้านเด้อโอ้ อะไรอะไร เฮ้ยเล็กคุ้มตูดกูหน่อย น่ะเล่นทำไมต้องมอบด้วยวะ คนคือมันมอบอ่ะมันจะเสียเดทเว้ยถูกแล้วแต่ว่าไม่มีใครจะได้คิวไงเข้าใจปะ คือจะไม่มีใครได้คิวอ่ะ โอ้ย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  damage อันนี้สูงมาก damage พิษสูงมากขอฮิวก่อนใจเย็นไอ้นายใจเย็น โอ้โห คือมันจะไม่มีใครได้คิวเว้ยแน่นอนมันได้มันจะขึ้น death มันจะขึ้นว่ามันอ่ะโดน death แต่ว่าแบบจะไม่มีใครได้คิวมันได้คิวมันอ่ะซึ่งผมขอบอกน้องๆที่เล่นเกมณบัด now เลยนะครับว่าอย่าไปทำสันดานอย่างนี้นะฮะที่เซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่ควรทำนะฮะมันคือมันไร้มารยาทอะผมว่า durability ตัวไหนถึกกว่ากันวะผมเอาตัวถึกๆไว้ก่อนแล้วกัน มา คือมันไม่ใช่มารยาทที่ดีครับพอเราจะตายปุ๊บก็อ่ะคิวตัวเองทีมไอตัวเองจะได้ไม่เสีย death ไอตัวเองจะได้ไม่เสียมันก็เป็นจะเรียกว่าอะไรมันก็เป็นวิธีการเล่นแบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเชิงเป็น strategy แต่ผมว่า strategy อย่างนี้มันเหมือนโกงๆไงไม่รู้อ่ะไม่รู้นะ เอาเรกกูตายนะมอบ โอ้มันมอบหรือมันร่วงตะกี้เหมือนจะร่วงครับ โอเค ทีมผมอยู่กันเยอะว่ะงานนี้สวย เราจะเอา จะเล่นจนกว่าเราจะชนะคะแนนนะฮะ อาจจะไม่ก็ได้ น่าจะอีกนานกว่าจะชนะคะแนน แต่ว่า นั่นแหละ โอเค เราต้อง stick เป็นทีมกันไว้ครับ เหมือนว่าไอคนที่เล่นเป็น T-Rex นะจะเลิกเล่นแล้วนะครับ ถ้าผมมอบตอนนี้ผมก็ได้เล่น แต่ผมว่า ลองมอบดูก็ได้เผื่อเราได้เล่นเป็น T-Rex มา ฟึบ โอเค มอบก่อน มอบก่อน Money first per อ้าวเชี่ยกดผิดแป๊บหนึ่งมอบใหม่มอบใหม่ ทีมเราไม่มีตัวใหญ่ไงผมต้องเล่นเป็นตัวใหญ่สักคนหนึ่ง โอเค ผมไม่สนหรอกเสียเดทไปเท่าไหร่ <laughs> มันไอ้นี่อยู่แล้ว มา รู้สึกว่าถ้ามอบอ่ะแล้วอ้าวทีมเราไม่มีตัวใหญ่แต่ทำไมผมเลือกไม่ได้วะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเล่นเป็นอันนี้แล้วกัน ไอ คาโนทีมมันมีคนเล่นไหมไม่มั่นใจ งั้นเล่นเล่น raptor ดีป่ะ เกมนี้เดี๋ยวรอบสุดท้ายแล้วแล้วกัน เล่นเป็น OV หรือว่าอะไรดี หรือว่า ไซโคตัวนี้ เดี๋ยวนะ ดินโลเลือดยังเยอะกว่าอีก แต่ damage ตัวนี้สูงมากเลยว่ะ damage สูงพอๆกันกับอันนี้เลย mobility เว้ยแต่ตัวนี้ก็โหดกว่าดีวะใช่ปะไม่ mobility ตัวนี้สูงมากก็คือการควบคุมสูงมากๆ แต่ mobility พวกนกมัน mobility สูงสุดอยู่แล้วไง เพราะมันบินเอา มันควบคุมได้แบบสุดยอดมากๆ mobility ก็คือแบบการควบคุมนะครับ durability ก็คือความถึกนะฮะ ทีมผมไม่มีตัวใหญ่เลย เอาดิ บินหนีบินหนีบินหนี ปึ๊บ บินโฉบโฉบตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้ว น่าจะมอบมอบเห็นปะอ้าวตะกี้อะไรวะผมบินได้ดิ ผมบินได้แล้วทำไมผมร่วงอะ อะไร เกมนี้มัน <laughs> อะไรของมึงวะเนี่ยเดี๋ยวขอเอาใหม่ได้ไหมขอใหม่ขอใหม่ตะกี้ไม่นับไม่นับ ตอนนี้เล่นตัวนี้ก็ได้เหมือนจะยังไม่เคยเล่นตัวนี้นะใช่ไหม ตัวนี้มันทำอะไรได้วะ พ่นพิษอ๋อมาเหมือนตัวใน PB เลยว่ะขมอนขมอน ชอบมอบใช่ไหมมึงอะชอบมอบใช่ไหม ผมหวังให้แบบ พอมันจะมอบปุ๊บแบบพิษก็ฆ่ามันก่อนอะไรประมาณนี้ โดนปะโดนปะ โอ้ยหลบหลบหลบ พ่นพิษพ่นพิษ สวย โอ้ยอะไร โอ้อือหือผมว่าเทอโรซอร์ทีมนู้นเล่นโหดว่ะ เล่นโหดพอตัวเลยแบบ มันจับใครมันได้คนนั้นเลยอะแม่งเจ๋งดีว่ะอยากจับเก่งมามัน ผมแม่งเล่น ผมจับไม่ค่อยเก่งมัน ได้ยังได้ละมาเกมสุดท้ายละเล่นเป็นพี่เร็กซ์เราดีป่าวะ เล่นเป็นสไปโนแล้วกันเพราะว่ามีคนขอให้เล่นเป็นสไปโนเยอะ อ้าวโอ้โหกูได้เล่นเป็นดิโลแต่ได้เป็นเนื้อสไปโนเพราะแม่งไอ้นี่เฮียนี่มันเลือกก่อนผมเลือกช้าไงไม่อะไรไม่อะไรโอ้โหผมได้เป็น skin สไปโนแต่ว่าสไปโนจริงๆอยู่มันเฮ้ยอันนี้ dark skin ป่ะ ใช่ป่ะ เออ dark skin นี่ว่า เจ๋งเจ๋งไอ้นาย skin นายแม่งเท่ว่ะ dark ทั้งตัวเลย skin กูเท่กว่า แม่งเป็นสไปโนในร่างดินไอในร่างไอตัวมันชื่ออะไรวะ ลืมชื่อช่างแม่ง โอ้ยไอ้เคียตัวนี้อีกแล้วจะมา ไม่นับไม่นับขออีกรอบนึงขออีกรอบเดียวอีกรอบเดียวเลยรอบเดียวสาระ โอเคมา ไอ้นี่มันเลือกก่อนผมอ่ะโธ่ แย่แย่เอ้ยเลือกได้นี่หว่ามา เลือกได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้โธ่มึงขึ้นว่าเลือกได้แต่มันเลือกไม่ได้ไงไม่อะไรไม่อะไรเดี๋ยวเล่นตานี้ตาสุดท้ายละถ้าเราไม่ล่วงตกตายนะ เอาแบบให้มันเป็นตาดีๆนิดนึงครับ ฮึบยิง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 พิษยิงพิษนั่นแหละไอ้นายสูกโดนโดนด้วยยิงพิษยิงพิษ ยิงพิษโดนปะยิงพิษยิงพิษ ยิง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 ดิเฮ้ย ยิงดิโอ้โหแม่งโดนเพื่อนโดนเพื่อนตัวเอง เอาเฮ้ยทำไมตูดกูเป็นเงี้ยโอ้โห skin มึงยังไงกันแน่เนี่ยกูงง skin ตัวเองมากตอนนี้ skin แม่งหลง skin แม่งหลงมากโอเคโอเค สวยสวยยังสวยอยู่ มาเพื่อนแม่งก็จะเลือกเป็นอันนี้เหมือนกันแต่ skin แม่งก็ซ้อนโอ้โหแม่งต้องระวังเทอรันดอนไอเทอรันดอนมากไม่ใช่เทอรันดอนเทโรซอร์มากก็เทอรันดอนนี่มา โอเคมามอบอีกแล้ว ควายมึงเล่นงี้ไปเล่นที่บ้านเด้อ เห็นไหมทีมผมมันจะไม่ได้ kill ไว้ถ้ามันมอบอ่ะ ไม่รู้นะบางคนก็ทำครับเด็กเกรียนบางคนก็ทำ ไอในเซิร์ฟอื่นๆเนี่ยผมไม่ชอบเลยแบบทำทำไมอ่ะมันไม่ใช่มารยาทที่ดีป่ะวะ อันนี้กูได้เล่นเป็นตัวอะไรเนี่ย What the fuck โอเค เป็นอันว่าปิด episode เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพอดูเหมือนว่า จะเกิดความ bug ขึ้นกับตัวละครผมนะฮะลองแบบ switch team ดูดิ เอา switch team ก็ switch ได้นี่หว่า spawn โอ้โหเฮ้ยเกิดความ bug อย่างรุนแรง คือพอมันจะตายแล้วมันก็มอบอะครับไม่รู้เดทุกคนคิดว่าไงผมโอเคเดี๋ยวออกก่อนก็ได้มัน bug ละเกมนี้ คือพอมันจะตายแล้วมันก็มอบอะแบบมันก็ kill ตัวเองอะไม่รู้นะบางคนก็มองว่ามันโอเคอะมันเป็นแบบวิธีการเล่นที่แบบฉลาดแต่ผมว่ามันแกมโกงไปนิดนึงครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe นะถ้าชอบกดแชร์นะไปแล้วเจอกัน and peace out.